วันนี้เราไปไหนกัน
อ๋อจะไปตามรอยหม่อมถนัด
เดี๋ยวถึงที่เราจะมาถ่ายดูอีกทีหนึ่ง เราถึงแล้วนะครับ ครัวลุงด้อรถเยอะมากๆเลย ขอบอก คนเยอะมากยิ่งวันอาทิตย์ โอ้โห บรรยากาศดูสิ ร่มรื่นมากๆเลย รถเยอะมากันเพียบ ขนาดอยู่ที่แบบลึกมากๆ
เอาหนูสั่ง
ตอนนี้เรามาดูเมนูกันนะคะ ว่าจะทานอะไรกันดี คุณชายเขามาตามรอยหม่อมถนัดแดกนะคะ ได้กินสมใจแต่ว่าคนเยอะมากๆ เป็นไงนะ เป็นไง ไกล ไกลไหม ไกลไหม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
แหม
แต่คนเยอะในวันนี้โอ้ตาย
อะไรที่
เข้าห้องน้ำ
โหยังไม่ทันกินเลยจะเอาออกละ อันนี้ส่วนของครัว คนเยอะมากบอกเลยวันนี้ อาหารป่าส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในป่านะ นี่ก็เป็นป่าออกแนวธรรมชาติธรรมชาติ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวต้องลองดูว่ารสชาติอาหารเป็นยังไง ต้องรอแป๊บหนึ่ง เพราะคนเยอะมากๆ มาแล้วอย่างแรก อ้นผัดเผ็ด อย่างที่สองคืออะไร
ต้มยำปลาบู่ทอง
ต้องมีทองด้วยเหรอ
ต้องมีทองนะ
ไหนชิมซิ ไหนลองชิมดิรสชาติเป็นไง เป็นไง เป็นไง
ใช้ได้ กลางๆรสกลางๆ
อร่อยไหม อร่อยไหม ถูกใจไหม โอเค มาแล้วนะ สองอย่าง ต้มยำปลาบู่
อ้าว
นี่ก็อ้น
มา เอาของหนูอ่ะ
แล้วอันนี้อันที่สามก็จะเป็นชูชีปลาคัง เดี๋ยวเรื่องรสชาติจะมาบอกอีกทีนึงเนาะ โอ้แต่ดูไอ้ต้มยำเขาดิ มีลูกโดดมาอีกต่างหากด้วย ดูดิลอยเต็มเลยเนี่ย ใครต้องการแบบเผ็ดแบบซี้ดซ้าดสะใจก็กินลูกโดดไปแล้วกันนะ เหลืออีก อย่างหนึ่งทอดมันปลากาย ลืมไปมีแกงคั่วหอยขมอีก แต่รสชาติของเขารู้สึกแบบ มันจะออกแบบเผ็ดเผ็ดมากๆเลยแบบรสจัดแบบอาหารป่าสุดๆเลยอะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบเผ็ดก็ต้องบอกเขาว่าแบบ ไม่เอาเผ็ดนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ขนาดบอกเผ็ดกลางๆนะยังแบบ ออกร้อนเลยอะ แต่รสชาติบอกเลยว่าแบบ อร่อยมาก ทอดมันปลากายเหนียวหนึบเลย ออกหวานนิดนึง อร่อยมาก เป็นไงเคี้ยวตุ้ยเลย อร่อยปะถูกใจปะ
นี่เผ็ดน้อยนะดูที่ปลาเค็มแตกเลย
แบบมีเลียนแบบหม่อมถนัดแดกปลาเก็นแตก แล้วอร่อยไหม
ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ผิดหวัง
อะไรนะ ไม่ผิดหวัง
ร้านนี้ไม่ผิดหวัง
เพื่อนๆดูนะ โอ้โห แซ่บเผ็ดลืมโลกเลยอะขนาดเผ็ดน้อยนะเนี่ย ถ้าบอกเผ็ดมากสงสัยจะแบบว่า กินกันไม่ลง ราคาไม่แพงนะ อย่างอ้นผัดเผ็ดเนี่ยจานเบลเลอร์เธอจะให้ตั้งเยอะเนี่ยจานละ200เองนะ ส่วนใหญ่ราคาก็ประมาณ100กว่า up ถึง200ขึ้นไปละมั้ง แต่ทั้งหมดที่สั่งไปเนี่ย970เองนะ รวมน้ำน้ำแข็ง สรุปเป็นไง
ปลาเก็นแตกอยู่เนี่ย
<laughs>
บอกว่าเผ็ดน้อยนะเผ็ดมากไม่ตายเลยนะตาย
อ๋อจะมืดมืดไปหน่อย แล้วราคาอาหารไม่แพงเนาะ5อย่าง970เองอะรวมน้ำน้ำแข็งด้วย
ถูกมาก
อาหาร อาหารช้าไหมไม่ช้าเนอะขนาดคนเต็มร้านนะ
ถูก เร็ว มาทีเดียวเลยค่อยๆทยอยไม่ใช่ว่ามาทีละอย่างสองอย่างแล้วค่อยขนมาเลยเสิร์ฟมาเรื่อยๆใช้ได้
มาเสิร์ฟทีเดียวแบบให้กินแบบจุใจไปเลยเนาะแล้วก็แบบเร็วมากด้วยเนาะอาหารอ่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วเลยต้องห่อกลับบ้านไปนิดนึงกินไม่หมด
<laughs> เผ็ดมากใช่ไหมสรุปเผ็ดมาก
เผ็ด
ใครที่จะตามมากินต้องบอกก่อนนะว่าต้องบอกไปเลยว่าแบบว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ดูที่ว่าเกณฑ์ไหลปุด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 อยู่
<laughs> ถ้าไม่บอกเขาจะแบบรสจัดมากๆเลย อย่างต้มยำเขาก็จะมีลูกโดดมาอีก เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างจะรสจัดนิดนึง ถ้าใครจะกินก็ต้องเนาะต้องบอกเขาบอกว่าเอาเผ็ดน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกำลังเดินทางต่อไป ที่ราชบุรีไปหาขนมอร่อยอร่อยกินต่อ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ราชบุรี มาที่ร้านขนมโอปอเบเกอรี่นะคะ
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เพชรเกษม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่บรรยากาศในร้าน กินอะไรดีครับ
ของหวานขึ้นเบาหวานอีกมากินของหวานอีกแล้ว ตายเลย
<laughs> ตอนนี้ได้แล้วนะคะ แต่เค้กฝอยทองหมดแล้วก็เลยเอาฝอยทองที่แบบว่าใส่แบบว่า ใบเตยใช่ไหม แล้วก็เอาฝอยทองกรอบไปอีก1ถุงนะคะ เพราะยังจุกๆอยู่